รีโวตอนเดียวพร้อมบรรทุกนะคะคันนี้ได้เป็นรถปี
เนาะ
สองพันยี่สิบ หน้าใหม่โฉมใหม่เลขไมล์น้อยเลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน นะคะใครที่กำลังตามหาอยู่วันนี้ต้องมาหาเนเน่และน้องบอยเลยจ้ะ
ใช่แล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะเนเน่อายุน้อยร้อยโลและ
น้องบอยอายุน้อยร้อยจองอ่ะ นะ
วันนี้นะคะเนเน่และน้องบอยนะจ๊ะเอารถที่ลูกค้านะคะตามหามาให้หนึ่งคันนะคะคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรคะน้องบอยคะ
เนาะ อ่ะ Toyota Revo อ่าเครื่อง สองจุดแปด
สองจุดสี่
Entry เอ้ย สองจุดสี่ Entry นะฮะเออ
คันนี้นะคะได้เป็นเพลาลอยใครที่อยากได้แบบพร้อมบรรทุกนะคะวันนี้ต้องรีบมาจับมาจองให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยจากกระจังหน้านะคะสีดำดันโลโก้นะคะที่เป็นโครเมียมขึ้นมาแบบนี้เลย
เนาะ ยังไง เออ เนาะ ใช่แล้วแบบนี้เลย
ตาไฟใสๆสวยๆเลยนะคะตาไฟแบบฮาโลเจนนะจ๊ะคันนี้นะ
นี่ โอ้ยตาไฟฮาโลเจนด้วยพี่นี่เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกับน้องบอยเลยจ้า
มามาชมที่ด้านข้างคุณลูกค้าจ๋าแม็กโอ้โหสวยมากพี่เน่อันนี้แม็กอะไรนี่
ข้างนี้แม็ก อาร์อี
อ่ะ แม็ก อาร์ อี
ถึก
นะบอกเลยว่าแม็กนี่คือยังใหม่มากแต่เรื่องยางคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเราดำเนินการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าทั้งสี่เส้นอย่างแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลหายห่วงได้เลยเนาะพี่เน่เนาะ
ใช่จ้ะ
นะแม็กเท่ยางใหม่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวอ่า
ใช่จ้ะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่ด้านข้างนะจ๊ะกระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะจ๊ะและคันนี้นะคะเคลือบ
เนาะ ยังไง อ่า
Kevlar เคลือบคาร์บอนแบบนี้ไม่ต้องห่วงถ้าใครอยากได้สีเดิมเดี๋ยวเราจัดการให้ดูแลให้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ เนาะ ด้านในนี้ต้องเปิดอยู่แล้วเนี่ยกระจกก็มองได้นะเออมามาที่ด้านในพี่เนี่ยโอ้โหด้านในบอกก่อนนะว่าเท่ซะเหลือเกินใช่ไหมเออ
เออ นะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะส่วนภายในนะเดี๋ยวเน่ๆและน้องบอยนะคะสปาให้ดูแลให้เป็นอย่างดีไม่ได้ไปสภาพนี้แน่นอนจ้า
ดูแลให้เออ บอกกันก่อนเลยได้รถไปทั้งทีสภาพใหม่อย่างแน่นอนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
ตรงนี้ค่ะ
และนี่ตรงนี้อีกอ่า
ด้านล่างภูมิใจนำเสนอสุดๆเพราะด้านล่างตรงนี้ได้เป็นเพลาอะไรจ้าน้องบอยจ๋า
เพลาลอยจ้านะคันนี้ได้เป็นเพลาลอยคุณลูกค้าจ๋าคุ้มค่าเออนะ
โอ้โห ลิ้นดีซะด้วย ยางนะคะนี้เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู อยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราดูแลให้เปลี่ยนให้ใหม่อีกนะคะคันนี้คัสซีสวยๆไม่ผุไม่เป็นสนิมและด้านบนตรงนี้ยังไงน้องบอยจ๋า
ใช่ เนาะ แม็กไลเนอร์ยังมาจากโรงงานเลยคุณลูกค้าจ๋าเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะบอกกันก่อนเลยอะแต่ว่าคุณลูกค้านะถ้าอยากจะได้คอกหรือตู้ทึบบอกเราได้เราดำเนินการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเออบอกกันก่อนเลย
ใช่ค่ะใส่ให้แค่อย่างเดียวไม่พอนะคะเราลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าออกไปใช้งานใช้บรรทุกของได้เลย
เนาะ อืม ใช่เลย
ด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะค้ำหลบทะเบียนมีมาให้ใครชอบทรงหล่อๆแต่งเท่ๆแบบนี้นะมาจับมาจองได้เลยถ้าเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่และน้องบอยได้เลยค่ะ
ใช่ เอาใจสายซิ่งนะคันนี้เพราะว่าสายซิ่งเนี่ยบอกเลยนะว่าชอบคันนี้เป็นพิเศษยิ่งล้อแม็กนะโอ้โหสุดยอดต้องจัด
ใช่ แต่งทั้งหน้าแต่งทั้งหลัง
ใช่เลยนะฮะ
โดนใจหลายๆคนแน่นอนค่ะ
อ่ะ มากันต่อในส่วนของด้านในกันบ้างคุณลูกค้าจ๋าตรงนี้จะเป็นฝั่งคนขับนะบอกก่อนเลยนะมีให้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าจอมาให้แบบนี้นะพร้อมดูพิกัดอย่างเรียบร้อยและที่สำคัญพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะฮะที่สำคัญ คอนโซลข้างเราดูแลให้ไม่ต้องกังวลนี่ และที่สำคัญคุณลูกค้าจ๋าสังเกตดีๆนะ รอยอาร์คจุดไม่อาร์คจากโรงงานยังมีอยู่ครบนะ ปลอดภัยได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักหรือชนเบาแม้แต่นิดเดียว ไปชมห้องเครื่องกันต่อกับพี่เน่จ้า
มาค่ะเน่ๆนะคะ เปิดฝากระโปรงนะคะ รอลูกค้าแล้วนะ คันนี้นะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ
อ่ะ เนาะ
และคันนี้นะจ๊ะ ถ้าใครจองกับเนเน่และน้องบอยนะคะ
ยังไงเออ
แบตเตอรี่ดูแลให้อย่างดีของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้
ใช่
รวมถึงตัวกรองอากาศด้านข้างน้องบอยนะคะ
โอ้โห
เปลี่ยนให้ใหม่เริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยค่ะ
ใช่เลยจ้ะ
วันนี้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้รถปี ยี่สิบ คันนี้นะคะ เนเน่และน้องบอยนะคะ ขายคันนี้ให้ราคาแค่
เท่าไหร่
ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน
อ่า
บาทเท่านั้นค่ะ
ฮะราคาเท่าไหร่นะพี่เน่
ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อ่า
และสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ
ยังไง
ที่แจ้งว่ามาหาเนเน่และน้องบอยนะจ๊ะ
เนาะ
คันนี้ถ้าใครสะดวกตัดสดตัดสดได้เลย ถ้าอยากผ่อนเอาไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินศูนย์บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เนเน่และน้องบอยนะจ๊ะ
เนาะ
มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกค่ะ
ใช่ อ่า
ใครที่ออกรถกับเรา
ยังไง
จองรถกับเราสองคนค่ะวันรับรถนะคะ
เออ
รับน้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทอง้คำด้วย
โอ ย
เปิดโปรจองแค่ หนึ่งพัน เท่านั้น รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ เบอร์ติดต่อมาจ้า
ศูนย์แปดสามสองสี่หกหนึ่งสี่สองห้าจ้า
ศูนย์เก้าสองหกห้าหนึ่งห้าสี่สามหกนะคะ และ ไลน์ แอดอยู่ที่ด้านล่างนะคะเบอร์ติดต่อเพิ่มเติมก็อยู่ที่ด้านล่างนะคะ
ใช่เลย เนาะ
รีบทักรีบโทรเข้ามาก่อนจะหมดโปรโมชั่นนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่และน้องบอยค่ะ
ใช่เลย
ที่ไหนคะ
ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ